นิทานไทย
อนันซีและหม้อถั่ว คุณน่าจะเคยได้ยินชื่อของเจ้าแมงมุมอนันซีกันนะคะ เขาเป็นพวกเจ้าเล่ห์มากด้วยมายา และเป็นราชาแห่งเรื่องเล่า และวันนี้ฉันก็จะเล่าให้คุณฟังถึงเรื่องราวที่ทำให้คุณขำสักนิด ยิ้มสักหน่อย และจะบอกคุณถึงตัวละครพื้นบ้านชื่อดัง จากดินแดนแสนวิเศษแห่งแอฟริกา มันคือวันที่ร้อนระอุเหมือนดั่งทุกวัน เป็นเวลา 2-3 เดือนมาแล้ว อนันซีอยู่ในบ้านของเขา นั่งอยู่ข้างหน้าต่างอย่างเบื่อหน่าย
ไม่เห็นจะมีอะไรทำเลยวันนี้ แถมความน่าเบื่อนี่ก็เริ่มจะทำให้ฉันเซ็งซะแล้ว จะทำอะไรดีล่ะ โอ้ ถ้าฉันไปอยู่ที่บ้านของคุณยายแมงมุมล่ะ เธอจะต้องมีอะไรให้ฉันทำแน่เลย และก็ เธอจะต้องทำอะไรให้ฉันทานด้วยแหง
และแล้วอนันซีก็ไปยังบ้านของคุณยายแมงมุม เมื่อเขาไปถึงที่นั่น เขาก็เคาะประตู
คุณยายแมงมุมครับ ผมเอง หลานคุณยายไงฮะ อนันซี คุณยายต้องตื่นเต้นแน่ๆเลยที่ได้เจอฉัน <laughs>
คุณยายแมงมุมไม่ได้ตื่นเต้นเลยสักนิดที่ได้เจอเขา โอ้ หลานรัก อนันซีแสนสน อนันซีจ๊ะ
คุณยายครับ ดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณยาย
อนันซีต้อนรับเธอด้วยกอดอันแน่นแฟ้น แต่คุณยายก็เป็นห่วงว่าอนันซีจะต้องก่อปัญหาอีกเป็นแน่ หลานมาทำอะไรที่นี่
คุณยายแมงมุมฮะ ผมเบื่อจะแย่แล้ว ผมนึกว่าผมพอจะช่วยเพื่อนบ้านทำงานได้บ้าง แต่ว่าคุณยายก็รู้ว่าผมต้องตกอยู่ในปัญหาตลอด วันนี้เป็นวันที่ผมไม่อยากทำอะไร และไม่คิดจะมีเรื่องฮะ ไม่ทำอะไรเลยล่ะ ผมก็เลยมาหาคุณยายไงครับ ผมจะเจอปัญหาได้ยังไง ถ้าคุณยายอยู่กับผมใช่ไหมล่ะ ถูกไหม
โอ้ ยายไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีจ้ะ
แค่บอกมาเลยครับ ว่าคุณยายอยากให้ผมช่วยเรื่องอะไร ผมจะจัดการให้ทันทีเลย
อ๋อเอาล่ะมากับยายสิ คุณยายแมงมุมพาเขาไปยังแปลงดิน ยายต้องการปลูกต้นถั่วในแปลงดินนี้มันเยอะนะแต่หลานมีเวลาทำทั้งวันเลยล่ะ
โอ้ แน่นอนฮะ แต่ผมคิดว่าคุณยายจะให้ผมทำอะไรที่มันไม่ต้องออกแรงมากขนาดนี้ เปล่าฮะ ไม่มีอะไร ผมไม่ได้หมายความถึงเจ้าหนี้หรอกฮะ ไม่ใช่ฮะ โอ้ ไม่สิ ผมจะลงมือทำแน่นอน มั่นใจได้เลยคุณยาย
เอาล่ะ ก็เริ่มเลยแล้วกันโอ้ยายเกือบลืมไปแน่ ยายทำถั่วเผ็ดของโปรดหลานไว้สำหรับมื้อเย็นถ้าหลานทำงานดียายจะเอาให้หลานทานจนอิ่มแปร่เลยล่ะ
ถั่วเผ็ดเลยฮะโอ้นั่นมันเยี่ยมที่สุดไปเลยฮะคุณยาย
คุณยายแมงมุมจึงกลับเข้าไปในบ้านอนันซีเองก็เริ่มทำงานพร้อมกับถอนหายใจยกใหญ่
เฮ้อ
อนันซีเริ่มปลูกถั่วลงในดิน แต่ใจของเขาก็มัวแต่คิดถึงแต่สูตรของถั่วเผ็ด ผ่านไป1 ชั่วโมงเท่านั้นอนันซีก็เหนื่อยอ่อนอย่างรวดเร็ว
โอ้
พระอาทิตย์ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้าและความร้อนก็แผ่กระจายมาทั่วตัวเขา
โอ้ ร้อนจริงเชียววันนี้อยากได้น้ำสักแก้วแล้วก็พักผ่อนสักหน่อยจัง คุณยายแมงมุมครับ ผมขอดื่มน้ำสักแก้วสิครับ
แน่นอนสิจ๊ะนี่ไงดื่มน้ำมะนาวก่อนนะมันจะช่วยทำให้หลานสดชื่นขึ้นหลานจะได้กลับไปทำงานต่อ
นี่มันสดชื่นที่สุดเลย
ทีนี้ยายจะไปซื้อเครื่องเทศที่ตลาดหน่อย อย่าเพิ่งแตะต้องถั่วเผ็ดล่ะ มันร้อนมากเลยล่ะ พอยายกลับมาแล้วหลานทำงานเสร็จเรียบร้อยยายก็จะตักให้ทานให้เต็มที่โอเคไหมจ๊ะ
เข้าใจครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับคุณยายแมงมุม
จากนั้นคุณยายแมงมุมก็ออกไปตลาดในขณะที่อนันซีนั่งพักอยู่ที่เฉลียงสักพัก
ฉันนั่งพักสักหน่อยคงได้แหละนะคุณยายคงไม่รู้หรอก ที่ร่มๆกับน้ำมะนาวเย็นๆลมพัดสบายๆช่างเป็นยามบ่ายอันแสนสุขซะจริงๆ
ในขณะที่อนันซีผ่อนคลายอยู่นั้นตาของเขาก็ปิดลงและหลับไหลไปในทันทีในขณะเดียวกันหม้อถั่วร้อนก็ถูกปรุงจนเสร็จได้ที่กลิ่นอันหอมหวนของมันแผ่ซ่านออกไปจากตัวบ้านไปถึงอนันซี กลิ่นอันชวนน้ำลายสอทำให้อนันซีตื่นจากความฝันที่ตนเองอยู่ท่ามกลางหม้อถั่วเผ็ดหลายใบ เขาดีดตัวขึ้นมาด้วยความสุขล้นตักถั่วเข้าปากเต็มคำตอนที่เขาตื่นขึ้นมาพอดี
อะไร นี่มันความฝันเหรอ โอ้แต่กลิ่นมันนี่ของจริงนี่นะ ฉันว่าถั่วเผ็ดคงเสร็จแล้วล่ะ ต้องเข้าไปดูซะหน่อยแล้ว คุณยายคงไม่ว่าอะไรหรอกนะ
อนันซีไล่ตามกลิ่นหอมไปยังห้องครัว
นั่นไงล่ะ ถั่วเผ็ดอันโอชะ ไหนขอดูหน่อยสิหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
อนันซีเปิดฝาหม้อออกและมองไปยังถั่วเผ็ดที่กำลังเดือดปุดปุด
คุณพระกลิ่นมันหอมเกินกว่าจะทำให้ฉันต้านทานที่จะชิมไหว ขอลองสักนิดหน่อยเถอะน่า คุณยายคงไม่รู้หรอก
เขาหยิบช้อนไม้ และตักอาหารอร่อยขึ้นมา แล้วก็เอาเข้าปาก
โอ้ โอ้ โอ้โหนี่มันสุดยอดเลยถั่วเผ็ดที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลยล่ะ ต้องขอชิมเพิ่มหน่อยแล้ว
อนันซีครุ่นคิดสักครู่จากนั้นก็ยิ้มกริ่มเมื่อมีความคิดแล่นเข้ามาในหัว เขาถอดหมวกออกและเติมถั่วที่กำลังเดือดลงไป
ใช่เลยทีนี้ฉันก็ไปที่แปลงแล้วก็แซงทำเป็นง่วนอยู่กับงานแล้วก็อร่อยไปกับถั่วด้วยก็ได้คุณยายไม่มีทางรู้แน่ๆ
แต่ถึงคราวนั้นเองเสียงเคาะประตูดังขึ้น
คุณยายแมงมุม เต่ากับผมพร้อมทานมื้อค่ำตามที่คุณยายชวนมาแล้วนะครับ
โอ้ไม่นะทำไงดีล่ะทีนี้ พวกเขาจะเห็นฉันกับถั่วไม่ได้นะพวกเขาต้องฟ้องคุณยายแน่
คุณยายแมงมุมคะเปิดประตูหน่อยพวกเราหิวมากเลยค่ะ
ฉันว่าเราน่าจะเปิดประตูเข้าไปเลยดีกว่านะบางทีคุณยายแมงมุมอาจจะไม่ได้ยินพวกเรานะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
โอเค
โอ้ไม่นะไม่นะไม่สิฉันจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ต้องทำยังไงดีฉันต้องทำยังไง
ต่อจากนั้นเองความคิดหัวใสก็เกิดขึ้นในใจเขาอีกอนันซีนำหมวกที่ใส่ถั่วจนเต็มขึ้นไปไว้บนหัว
ร้อนชะมัดเลยแฮะ
ทันใดนั้นเองถั่วก็เริ่มกระชอก น้ำร้อนๆของถั่วก็ไหลเปื้อนใบหน้าของอนันซีลงไปที่คอของเขาและตอนนั้นเอง ฮิปโปกับเต่าก็ได้เดินเข้ามา
โอ้อนันซีเซอร์ไพรส์จังที่ได้เจอนาย
หวัดดี
นายมาทานมื้อเย็นเหมือนกันเหรอ
แจ๋วเลยโอ้ฉันชอบกลิ่นนี้จังเลยรอทานไม่ไหวแล้วคุณยายแมงมุมอยู่ที่ไหนเนี่ย
แต่อนันซีก็ได้หยุดฟังทุกอย่างที่เขาคิดไว้ก็คือจะนำหมวกที่ใส่ถั่วร้อนๆออกจากหัวได้ยังไง เขาเริ่มสะบัดและดิ้นตัวราวกับว่าตัวเองกำลังเต้น
นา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 
นายทำอะไรนะอนันซี
นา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  ก็คือนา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 ตอนรับของฉันนานานา
ยอดไปเลยอนันซีนายเต้นเก่งพอตัวนะเนี่ยไปเต้นพร้อมเขากันดีกว่านะ
ไม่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 อย่านะได้โปรดอย่าเลย
อ๋อเขาร้องเพลงเก่งซะด้วยต้องอย่างนั้นสิอนันซี แต่อนันซีก็ไม่สามารถทนกับถั่วร้อนๆในหมวกของเขาได้อีกต่อไปเขาโยนหมวกลงบนพื้น
คุณพระคุณเจ้า
อะไรนะ
อะไรกันเนี่ย
อนันซีสบายตัวแล้วทีนี้แต่น้ำของถั่วที่เดือดพล่านก็ได้ทำลายผมของเขาจนทำให้เขาหัวล้านซะอย่างนั้น ตอนนั้นเอง เขาได้ยินเสียงคุณยายเรียก อนันซีหลานอยู่ไหนกันนะ
โอ้ไม่นะ
อนันซีไม่อยากเผชิญหน้ากับคุณยายแมงมุม เขากระโดดออกไปทางหน้าต่างแล้ววิ่งไปซ่อนในพงหญ้า นั่นแหละค่ะคือที่ที่เขาซ่อนตัวเอง และถ้าคุณลองพิจารณาดูดีๆคุณก็จะเห็นเขาซ่อนอยู่ตรงนั้นจวบจนทุกวันนี้ แต่ คุณคงไม่เห็นเขาลิงโลดกับถั่วมากขนาดนั้นแล้วล่ะค่ะ